ชวนชื่นทาวน์บางใหญ่ พรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์การ์เด้นโฮม บ้านหลังใหญ่ ฟังก์ชันเทียบเท่าบ้านเดี่ยว ออกแบบในคอนเซปต์ บ้านคือใจกลางความสุข ตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบยั่งยืน ที่ตั้งโครงการในซอยพระนอน ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เดินทางเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกและถนนรัตนาธิเบศร์ได้สะดวก ใกล้ทางด่วนศรีรัช เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย หรือใช้ถนนศาลาธรรมศพ เดินทางไปมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ อีกทั้งยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีสามแยกบางใหญ่ เป็นอีกตัวเลือกของการเดินทางเข้าย่านใจกลางเมืองได้สะดวกสบายค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งห้างสรรพสินค้า เช่น เซ็นทรัลเวสเกต พลัสมอลล์ อีเกียบางใหญ่ อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ โฮมโปร บิ๊กซีบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ ใกล้สถานศึกษาเช่น โรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์ โรงเรียนอนุบาลเด่นล่าพระราม 5 มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ใกล้สถานพยาบาลเช่น โรงพยาบาลบางใหญ่ และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นต้นค่ะ ชวนชื่นทาวน์บางใหญ่เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมหลังใหญ่ไซส์ XL สไตล์การ์เด้นโฮม พัฒนาบนที่ดินรวม 37 ไร่ มีบ้าน 335 ยูนิต บ้านในโครงการมีเพียงแบบเดียว แบบ blooming ทาวน์โฮม 2 ชั้น หน้ากว้าง 5.7 เมตร สร้างบนแปลงที่ดินมาตรฐาน 21.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พร้อมลงเสาเข็มหลังบ้านเสริมความแข็งแรง ชั้นล่างพื้นที่ใช้สอยครบครัน กับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง โปร่งสบาย พร้อมห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอน หรือห้องทำงานได้ ชั้นบนออกแบบให้ได้พื้นที่คุ้มค่าและลงตัว กับเพดานสูง 2.8 เมตร ห้องนอนใหญ่กว้างขวาง พร้อมพื้นที่ทำงานเป็นสัดส่วน มีห้องน้ำในตัวแบ่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง ส่วนห้องนอน 2 และ 3 ขนาดพอดีสำหรับการใช้งาน พร้อมห้องน้ำแยกส่วนอีก1ห้อง ใช้งานสะดวกค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ ดีไซน์โดดเด่น พร้อมฟิตเนส และสระว่ายน้ำระบบเกลือ ร่มรื่นด้วยสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ และสนามเด็กเล่นที่เสริมทักษะการเรียนรู้ ระบบรักษาความปลอดภัย ประตูดับเบิลเกต เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พร้อมติดตั้ง CCTV พัฒนาโครงการโดย บริษัทมั่นคงเคหาการจำกัดมหาชน สนใจโครงการสอบถามเพิ่มเติมโทร 1622 หรือ www.mk.co.th.